เชียร์นะครับ ปีหกสี่ภาษีหกสี่ใหม่ๆกิ๊บๆรถสีก็ พอประมาณนะครับรถผู้ใหญ่อ่ะ มือเดียวเลย มือเดียวยาวๆเลย ดูแลรักษาก็ตามการเป็นผู้ใหญ่ครับ ประมาณนั้น สไตล์ผู้ใหญ่เลยมีที่ ที่กันเหยียบ เดิมๆ เบาะมีเบาะอย่างเดียวนะครับไปทำเบาะ ก็สวยเลย ตรงนั้นใช้งานได้ดีเลยเครื่องดีเลย ยังนิ่มอยู่เลย อื่นก็ตามอายุไขนะครับแต่ยังใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะ อ่ะ ชึ่งชึ่ง สตาร์ทมือด้วยนะครับสตาร์ทมือ ร้อยสิบสอง อ่ะ เครื่องยังเบาๆอยู่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ติดหมดนะครับ ขับดีเลยผมลองแล้ว ขับออกมา แต่ ตามสไตล์ผู้ใหญ่ เป็นต้นๆนะครับมา ใครชอบเอาเลย นี่เลยไม่แว้นเลย ใช้งานจริงๆเลยสตาร์ทมือด้วยเจ๋งเลย เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ มาเดี๋ยวลองพาไป อ่ะอ่ะ เกียร์สบายๆเลย นี่ เบรกดีครับ ยังมือเดียวขับมือเดียวอยู่ ไมล์ประมาณห้าหมื่นกว่าโลถือว่าไม่เยอะครับรถ ถ้าเยอะต้องเป็นแสน ห้าหมื่นโลถือว่าธรรมดา ขับรถเล่นเลย เดี๋ยวไปได้เรื่อยๆเนี่ยเกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์สาม เกียร์สอง อาจจะพาวิ่งยาวๆแล้วกัน เบรกดีอยู่ มีเสียงนิดหน่อย ไป ใครชอบมาจองได้เลย ขับมือเดียว เกียร์ลื่นๆ ถ้าจะให้ดีน่าจะเปลี่ยนโซ่อ่าน่าจะเปลี่ยนโซ่สักเส้นหนึ่งอาจจะโซ่อาจจะแบบ อาจจะเก่าแล้วอะไรเงี้ย มีตึงๆหน่อย นอกนั้นไม่มีอะไรแต่เตอทุกอย่างดังหมดครบ โอเค เข้าเกียร์แล้ว โอเค